ยินดีต้อนรับสู่ช่องฉลาดในวัยชราวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเคล็ดลับสุขภาพที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปคุณเคยรู้สึกเหนื่อยง่ายเวลาทำงานบ้านเดินขึ้นบันได หรือแม้แต่การออกกำลังกายเบาๆไหมคะ หลายคนอาจคิดว่านี่คือความปกติของวัยที่เพิ่มขึ้น แต่จริงๆแล้วมันอาจเป็นสัญญาณของการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อแบบเงียบๆที่เกิดขึ้น โดยที่เราไม่รู้ตัว แต่ข่าวดีคือคุณไม่จำเป็นต้องพึ่งพายาอาหารเสริมราคาแพง หรือการออกกำลังกายหนักๆ เพราะวันนี้เราจะมาแนะนำอาหารธรรมดาที่หาทานได้ง่ายๆ ใกล้ตัวเราที่สามารถช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อเพิ่มความแข็งแรงลดความเมื่อยล้า และยังช่วยเรื่องการนอนหลับระบบย่อยอาหารและสุขภาพโดยรวมให้ดีขึ้นได้จริง ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปเรียนรู้ถึง เมล็ดสองชนิด ที่งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ยืนยันแล้วว่าดีต่อร่างกายของผู้สูงอายุโดยตรง โดยเฉพาะผู้ที่อยากมีพลังมีแรงมีความกระปรี้กระเปร่าในทุกวันแค่ปรับนิสัยการกินเพียงเล็กน้อยชีวิตของคุณก็อาจเปลี่ยนไปได้อย่างไม่น่าเชื่อถ้าพร้อมแล้วไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ แค่แป้งถั่วลูกไก่หนึ่งร้อยกรัมก็ให้โปรตีนจากพืชกว่า ยี่สิบ กรัม พร้อมใยอาหารธาตุเหล็ก และโฟเลตซึ่งทั้งหมดนี้มีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อลดความเหนื่อยล้าและช่วยให้ระบบประสาททำงานได้ราบรื่นนี่คือสุดยอดอาหารที่หลายคนมองข้ามไป สิ่งที่ทำให้แป้งถั่วลูกไก่พิเศษ ไม่ใช่แค่โภชนาการแต่ยังย่อยง่าย และใช้สะดวกอีก ด้วยคุณสามารถใส่ลงในซุปให้เข้มข้นขึ้นผสมในแป้งแพนเค้กหรือแค่คนกับน้ำเป็นเครื่องดื่มโปรตีนโฮมเมดง่ายๆ และที่สำคัญงานวิจัย จากมหาวิทยาลัยเรดดิ้งในอังกฤษพบว่าผู้สูงอายุสามารถดูดซึมสารอาหารจากถั่วบดเช่นถั่วลูกไก่ได้ดีกว่าถั่วทั้งเมล็ด นั่นเพราะเมื่ออายุมากขึ้นระบบย่อยอาหารจะช้าลงและอาหารในรูปแบบผงจะอ่อนโยนต่อกระเพาะมากกว่าหากคุณเคยมีปัญหาท้องอืดหนักท้องหลังมื้ออาหารแป้งถั่วลูกไก่อาจเป็นคำตอบที่คุณตาหาและยังไม่หยุดแค่โปรตีนถั่วลูกไก่ ยังมีทริปโตเฟนและวิตามิน บี หก ที่ช่วยปรับสมดุลอารมณ์ส่งเสริมการนอนหลับและเสริมสุขภาพจิตโดยรวม เชื่อหรือไม่ว่าการนอนหลับและอารมณ์มีผลโดยตรงต่อการรักษาและฟื้นฟูกล้ามเนื้อของร่างกาย ดังนั้นเมื่อคุณเพิ่มแป้งถั่วลูกไก่ในมื้ออาหารคุณไม่ได้แค่สร้างกล้ามเนื้อแต่ช่วยทั้งระบบการย่อยการเพิ่มพลังงานและสมดุลทางอารมณ์มันเป็นขั้นตอนง่ายๆราคาประหยัดแต่สร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริงข้อต่อไปผงมะรุม หากคุณไม่เคยได้ยินเรื่องผงมะรุมคุณไม่ใช่คนเดียวแต่คุณจะสงสัยว่าทำไมมันถึงยังไม่มีในครัวคุณมะรุมมาจากต้นไม้ที่ใช้ในแพทย์แผนไทยมานานหลายร้อยปีแต่ในรูปแบบผงนี่แหละที่สร้างปาฏิหาริย์โดยเฉพาะการเสริมกล้ามเนื้อและป้องกันความอ่อนแอตามวัย แค่ผงมะรุมหนึ่งช้อนโต๊ะก็ให้โปรตีนที่ร่างกายดูดซึมได้ง่ายถึงเจ็ดกรัมและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นยังมีแคลเซียมมากกว่านมหนึ่งแก้วธาตุเหล็กมากกว่าผักโขม และโพแทสเซียมมากกว่ากล้วยสำหรับผู้สูงอายุนี่คือสารอาหารชั้นเยี่ยมในปริมาณเพียงน้อยนิด สิ่งที่ทำให้มะรุมโดดเด่นไม่ใช่แค่ปริมาณสารอาหาร แต่เป็นความสามารถในการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้รวดเร็วโปรตีนในมะรุมดูดซึมได้ดีและมีประสิทธิภาพกว่าพืชชนิดอื่นๆนอกจากนี้ยังเต็มไปด้วยสารต้านการอักเสบซึ่งสำคัญมากเพราะการอักเสบเรื้อรังเป็นตัวการซ่อนเร้นที่ทำให้กล้ามเนื้อเสื่อมเร็วในผู้สูงอายุ ความปวดเมื่อยหรือรู้สึกกล้ามเนื้อล้าส่วนใหญ่มาจากการอักเสบงานวิจัย จากวารสาร โภชนาการ และวิทยาศาสตร์อาหารพบว่าผู้สูงอายุไทยที่กินผงมะรุมต่อเนื่อง สาม เดือนมีแรงบีบมือการทรงตัวและพลังงานดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดวิธีใช้ก็ง่ายมากเพียงคนลงในสมูทตี้ตอนเช้าผสมน้ำอุ่น หรือเติมในซุปหรือกาแฟก็ได้ ด้วยรสชาติอ่อนและเนื้อสัมผัสนุ่มผงมะรุม จึงใช้งานได้หลากหลาย และยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระเช่นควอซิทิน และกรดคลอโรจีนิก ที่ช่วยปกป้องเซลล์กล้ามเนื้อจากความเสียหายประจำวันมะรุมไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแต่เป็นเกราะป้องกันกล้ามเนื้อที่คุณควรมีติดบ้าน ข้อ สาม ควิโนสุกหลายคนคิดว่าควิโนเป็นธัญพืชแต่จริงๆแล้ว เป็นพืชเทียมธัญพืชที่ชาวอินคาโบราณนิยมมานานหลายร้อยปีทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะควิโนมีกรดอะมิโนจำเป็นครบทั้ง เก้า ชนิด จึงเป็นแหล่งโปรตีนจากพืชที่สมบูรณ์แบบหนึ่งถ้วยควิโนสุกให้โปรตีนคุณภาพสูงประมาณ แปด กรัม พร้อมแร่ธาตุจำเป็นเช่นแมกนีเซียมแมงกานีส และฟอสฟอรัส ซึ่งจำเป็นต่อการซ่อมแซมกล้ามเนื้อและกระดูกแข็งแรง แต่สิ่งที่ทำให้ควิโนพิเศษ ไม่ใช่แค่โปรตีนเท่านั้น มันยังมีคาร์โบไฮเดรตที่ย่อยช้า ซึ่งช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดให้คงที่ตลอดทั้งวัน ซึ่งสำคัญมาก เพราะน้ำตาลในเลือดที่แกว่งขึ้นลงอย่างรวดเร็วอาจทำลายกล้ามเนื้อ และเส้นประสาทได้โดยไม่รู้ตัว การปล่อยพลังงานอย่างต่อเนื่องของควิโนช่วยให้ร่างกายซ่อมแซม และสร้างกล้ามเนื้อได้ดีขึ้นแทนที่จะอ่อนล้าหรือเสื่อมถอย และนี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีงานวิจัย จากมหาวิทยาลัยเซาเปาโลพบว่าผู้สูงอายุไทย ที่รับประทานควิโนสามครั้งต่อสัปดาห์มีพลังงานดีขึ้นฟื้นตัวเร็วขึ้นหลังออกกำลังกาย และมีความสุขกับชีวิตมากขึ้น มันยังง่ายต่อการเตรียมอย่างไม่น่าเชื่อแค่ต้มน้ำสองถ้วยกับควิโนหนึ่ง ถ้วยประมาณ สิบห้า นาทีคุณก็จะได้ฐานข้าวที่นุ่มมีรสถั่วเล็กน้อย ซึ่งเข้ากันได้ดีกับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นผักซุปสลัดหรือแม้แต่ไข่คนถ้าคุณกำลังมองหาอาหารที่เรียบง่ายอร่อยและดีต่อกล้ามเนื้อควิโนควรอยู่ในจานอาหารของคุณเสมอ ราคาย่อมเยาทำง่าย และให้พลังงานที่ร่างกายคุณต้องการเพื่อความแข็งแรงเมื่ออายุมากขึ้น สี่เต้าหู้เนื้อแน่นหลายคนมีความเห็นหลากหลายเกี่ยวกับเต้าหู้บางคนชอบบางคนไม่รู้จะทำอย่างไรกับมัน แต่ถ้าพูดถึงการดูแลกล้ามเนื้อหลังวัย หกสิบ เต้าหู้เนื้อแน่นสมควรได้รับโอกาสใหม่ ทำจากถั่วเหลืองเป็นแหล่งโปรตีนจากพืชที่สมบูรณ์แบบย่อยง่ายอย่างน่าประหลาดใจ แค่เต้าหู้เนื้อแน่น หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมให้โปรตีน ประมาณ สิบห้า กรัม พร้อมแคลเซียมแมกนีเซียม และสิ่งที่หลายคนมองข้ามอย่างไฟโตเอสโตรเจนจากพืช ซึ่งช่วยปกป้องกล้ามเนื้อ และมวลกระดูก โดยเฉพาะผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนที่เสี่ยงต่อการสูญเสียกล้ามเนื้อ แต่จำไว้เต้าหู้ไม่เหมือนกันทุกชนิด เต้าหู้เนื้อแน่นมีน้ำน้อยกว่า และโปรตีนต่อคำมากกว่าแบบนิ่มนั่น หมายถึงคุณจะได้รับโปรตีนมากกว่าทุกคำ และเพราะรสชาติกลางๆทำให้เต้าหู้ปรุงอาหารได้หลากหลายจะย่างใส่ซุปผัดกับขมิ้น หรือขยำใส่กับผักหรือแรปก็ได้ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยคิวชู ประเทศญี่ปุ่น พบว่าผู้สูงอายุที่กินเต้าหู้เนื้อแน่น สี่ ครั้งต่อสัปดาห์สูญเสียกำลังขาน้อยลง และเดินทรงตัวได้ดีกว่าคนที่ไม่กิน และสำหรับผู้ที่มีปัญหาฟัน หรือระบบย่อยอาหารเต้าหู้เนื้อแน่นนุ่มเคี้ยวง่ายย่อยสบาย ดังนั้นอย่ามองข้ามเต้าหู้เพียงเพราะชื่อเสียงของมันเต้าหู้คืออาหารแคลอรี่ต่ำโปรตีนสูงใช้ง่าย และเหมาะกับการสร้างกล้ามเนื้อเมื่อคุณเรียนรู้วิธีทำในแบบที่ชอบมันอาจกลายเป็นของโปรดคุณเลยก็ได้ก่อนจะไปต่อผมมีคำถาม คุณเคยรู้สึกว่าร่างกายอ่อนแรงลงโดยไม่รู้สาเหตุไหมเช่นลุกนั่งเดินขึ้นบันไดหรือถือถุงของแล้วรู้สึกเหนื่อยมากขึ้น ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนี้ฝากคอมเมนต์บอกเล่าประสบการณ์ไว้ด้านล่างเพียงหนึ่งประโยคก็พอ ผมอยากรู้จริงๆเพราะบางครั้งแค่พูดออกมาก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง งั้นเรามาต่อกันห้าเมล็ดทานตะวันคุณคงเคยเห็นเมล็ดทานตะวันในขนมถุงขนมหรือโรยขนมปังแต่หลายคนไม่รู้ว่ามันอัดแน่นไปด้วยโปรตีนและช่วยดูแลกล้ามเนื้อเมื่ออายุมากขึ้นได้ เพียงหนึ่งร้อยกรัมของเมล็ดทานตะวันให้โปรตีนเกือบยี่สิบเอ็ดกรัมใกล้เคียงกับอกไก่ชิ้นเล็กๆเลยถือว่าเยอะมากสำหรับของขบเคี้ยวและไม่ได้มีแค่โปรตีนเพราะมีวิตามินอีซีลีเนียมแมกนีเซียมที่ช่วยดูแลกล้ามเนื้อเส้นประสาทและลดอาการเหนื่อยล้า งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยบาไลโนโลพบว่าเมล็ดทานตะวัน ช่วยกระตุ้นเอนไซม์ที่ช่วยเพิ่มกระบวนการเผาผลาญกล้ามเนื้อโดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่ออกกำลังกายน้อยลง ข้อดีอีกอย่างคือใส่ง่ายมากจะโรยบนสลัดใส่ในซุปใส่ ในธัญพืชหรืออบขนมปังขนมสุขภาพก็ได้หรือถ้าไม่ชอบเคี้ยวเมล็ดก็ปั่นเป็นแป้งละเอียดมาทำแพนเค้กหรือมัฟฟินโปรตีนสูงก็ได้เป็นของดีราคาถูกที่หากินง่าย แถมเมล็ดทานตะวันยังมีไฟโตสเตอรอลและสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดการอักเสบเงียบซึ่งเป็นสาเหตุลับของการสูญเสียกล้ามเนื้อเมื่อเราแก่ตัวลงครั้งหน้าเวลาจะซื้อโปรตีนบ้าหรืออาหารเสริมแพงๆลองนึกถึงเมล็ดทานตะวันก่อนเพราะมันได้ผลและเป็นธรรมชาติกว่าเยอะ หก เมล็ดซาชาอินชิของดีที่หลายคนไม่รู้จักมาจากปาเมซอนใช้เป็นแหล่งพลังงานและความแข็งแรงมาหลายรุ่นเพราะอะไรน่าเหรอ เพราะเมล็ดซาชาอินชิมีโปรตีนสมบูรณ์ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กรัมต่อ หนึ่งศูนย์ศูนย์ กรัมถือว่าเยอะที่สุดในโลกของโปรตีนจากพืชและยังมีโอเมก้าสามและโอเมก้าหกสูงกว่าปลาหลายชนิดด้วยแล้วร่างกายเราได้ประโยชน์อะไรบ้างหลายอย่างแรกคือช่วยดูแลและฟื้นฟูกล้ามเนื้อ ประการที่สองไขมันดีช่วยดูแลข้อต่อหัวใจและสมองของคุณและประการที่สามสารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติเช่นวิตามิน เอ และ อี ช่วยลดการอักเสบและปกป้องเซลล์จากความเสียหายที่เกิดจากอายุนี่คือพลังที่ยอดเยี่ยมโดยเฉพาะสำหรับคนไทยอายุเกิน หกสิบ ปีงานวิจัยจากสถาบันโภชนาการกรุงเทพพบว่าผู้สูงวัยที่รับประทานเมล็ดงาขี้ม่อนเพียงสัปดาห์ละสามครั้งช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและลดเวลาในการฟื้นตัวหลังการออกกำลังกายได้จริง นี่ไม่ใช่อาหารเสริมราคาแพงหรือผงไฮโซแต่มันคือ เมล็ดพันธุ์ธรรมชาติและที่สำคัญคุณไม่ต้องทานเยอะเลยเพียงแค่หนึ่งช้อนโต๊ะต่อวันก็เพียงพอที่จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นได้ทันตาคุณสามารถรับประทานเมล็ดงาขี้ม่อนคั่วแบบถั่วลิสงหรือบดเป็นผงใส่สมูทตี้ข้าวโอ๊ตหรือโยเกิร์ตธรรมชาติ เมล็ดนี้มีรสชาติกลมกล่อมคล้ายถั่วอร่อยทั้งกับของคาวและของหวานและเพราะมันอุดมด้วยสารอาหารมากเพียงนิดเดียวก็เพียงพอหากคุณอยากเริ่มต้นดูแลสุขภาพง่ายๆแบบธรรมชาติเพิ่มเมล็ดงาขี้ม่อนเข้าไปในชีวิตประจำวันคือสิ่งที่ชาญฉลาดที่สุดข้อต่อไปเมล็ดกัญชง และที่ดีที่สุดเราขอแนะนำเมล็ดกัญชง หากมีอาหารชนิดหนึ่งที่ผู้สูงอายุต้องรู้จักแต่มักมองข้าม นั่นคือเมล็ดกัญชงเมล็ดนี้มักถูกมองข้าม เพราะชื่อฟังดูแปลกหูหรืออาจไม่คุ้นเคยในครัวไทย แต่ความจริงแล้วมันคือแหล่งโปรตีนจากพืชที่ทรงพลังที่สุด เพียง หนึ่งร้อย กรัมเมล็ดกัญโชคชงมีโปรตีนมากถึง สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม กรัมมากกว่าไข่ ที่มีแค่ประมาณ สิบสาม กรัมต่อ หนึ่งพัน กรัม แต่ไม่ใช่แค่ปริมาณเท่านั้น ที่น่าสนใจคุณภาพก็ดีเยี่ยมโปรตีนจากกัญชงถือว่าเป็นโปรตีนสมบูรณ์ เพราะมีกรดอะมิโนจำเป็นครบ เก้า ชนิด ที่ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อ และยังย่อยง่ายมากเหมาะกับผู้สูงวัย เพราะเมื่ออายุมากขึ้นระบบย่อยอาหาร จะทำงานช้าลงทำให้โปรตีนบางชนิดย่อยยากแต่กัญโชคชงแตกตัวเร็ว ไม่ทำให้หนักท้องไม่อืด ไม่ขมคอที่สำคัญเมล็ดกัญโชคชงอุดมด้วยแมกนีเซียมธาตุเหล็กสังกะสีโพแทสเซียมและฟอสฟอรัส ซึ่งช่วยเสริมการทำงานของกล้ามเนื้อและฟื้นตัวได้ดีหลังทำกิจกรรม นอกจากนี้ยังมีกรดไขมันโอเมก้า สาม และ หก ในอัตราส่วนที่เหมาะสม ช่วยลดการอักเสบ และบำรุงข้อต่อลดอาการปวดเคลื่อนไหวคล่องตัวและฟื้นตัวเร็วขึ้นจากความเหนื่อยล้าประจำวัน งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่พบว่าผู้สูงวัยที่รับประทานเมล็ดกัญโชคชงวันละ สอง ช้อนโต๊ะต่อเนื่อง แปด สัปดาห์มีความแข็งแรงเพิ่มขึ้น ทรงตัวดีขึ้น อารมณ์ดีขึ้น การย่อยดีและคุณภาพการนอนดีขึ้น นั่นสำคัญ เพราะการนอนและการย่อยอาหารคือหัวใจของการฟื้นฟูกล้ามเนื้อ หากคุณนอนไม่พอหรือย่อยไม่ดีต่อให้ทานโปรตีนมากแค่ไหนก็ไม่สามารถฟื้นตัวได้เต็มที่เมล็ดกัญชงใช้สะดวกมาก ไม่ต้องปรุงไม่ต้องแช่ไม่ต้องเตรียมพิเศษแค่โรยใส่ข้าวโอ๊ตปั่นสมูทตี้คลุกข้าวหรือผัดผักก็อร่อย รสชาตินวลคล้ายเมล็ดทานตะวันหรือวอลนัทไม่กลบรสอาหารเลยเมื่อคุณเริ่มลองคุณจะทึ่งว่าทำไมถึงเพิ่งเริ่มทานเมล็ดกัญชงเปลี่ยนแปลงสุขภาพได้จริง โดยไม่ต้องดังไม่ต้องแฟนซี คุณไม่ต้องยอมรับว่าต้องอ่อนแรง เพราะอายุเพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของวัยแต่มันคือร่างกายที่ขาดสารอาหารที่จำเป็นต่อการซ่อมแซมและเสริมสร้างตัวเอง โดยเฉพาะหลังอายุ หกสิบ ไม่จำเป็นต้องซื้อของแพงไม่ต้องทานอาหารเสริมยุ่งยาก เพียงแค่กินอาหารธรรมชาติ เล็กๆน้อยๆ อย่างเมล็ดที่กล่าว ถึงในวันนี้ก็ช่วยเปลี่ยนแปลงร่างกายคุณได้อย่างน่าประทับใจอาหารเหล่านี้พิสูจน์แล้วว่าดีจริง ช่วยกล้ามเนื้อพลังงานการนอนระบบย่อยและสุขภาพโดยรวม ร่างกายคุณยังไม่หยุดฟื้นตัวมันแค่รอสารอาหารที่เหมาะสม เริ่มจากสิ่งเล็กๆ โรยกัญชงหนึ่งช้อนผสมควินัวหนึ่งถ้วยหรือใส่ผงมะรุมสักนิดการเปลี่ยนแปลงเล็กๆเหล่านี้รวมกันแล้ว สร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้คุณยังคงแข็งแรงและสุขภาพดีได้อีกนาน และนี่ก็คือเคล็ดลับง่ายๆที่สามารถช่วยฟื้นฟูความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อเพิ่มพลังงาน และช่วยให้สุขภาพของคุณดีขึ้นแบบไม่ต้องพึ่งอาหารเสริม หรือยาราคาแพงค่ะ หลังจากที่ได้ชมวิดีโอนี้แล้ว คุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆบ้างคะ มีอาหารชนิดไหนที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนว่า ช่วยดูแลกล้ามเนื้อและสุขภาพของผู้สูงอายุได้ดีขนาดนี้ เราขอชวนทุกท่านช่วยกันแบ่งปันความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะบอกเราหน่อยค่ะว่าสิ่งไหนที่คุณได้เรียนรู้จากวิดีโอนี้แล้ว คุณจะเริ่มนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันทันทีเช่น จะเริ่มกินเมล็ดชนิดไหนจะเริ่มเปลี่ยนอาหารเช้า หรือมื้อว่างอย่างไรบ้าง เพื่อให้สุขภาพดีขึ้นอย่างเห็นผลจริง สุขภาพที่ดีไม่ใช่เรื่องไกลตัวแค่ใส่ใจตัวเอง และปรับพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ ในทุกวันคุณก็สามารถกลับมามีพลังสดชื่น และแข็งแรงได้เหมือนเดิมค่ะ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม ช่อง Salud de los Ancianos เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุขภาพดีๆที่เรานำมาฝากกันเป็นประจำด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ ในวิดีโอต่อไปค่ะ